พี่น้อง อันเปลี่ยนยางรถล้อรถแล้ว เฮาก็สิเฮ็ดหยังติ เฮาก็สิมาเช็ครถค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิเช็คจั่งใดเนาะค่ะ อันนี้คือในบริเวณปั๊ม
ค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งบริเวณปั๊มเชลเนาะค่ะพี่น้อง ปั๊มเชลนี่ติดกับ 7-Eleven ค่ะพี่น้อง 7-Eleven นี่สามารถเข้าไปซื้อของได้จั่งซี้นะ เติมน้ำมันได้จั่งซี้นะ อันนี้ข่อยสิพามาเบิ่ง จากเปลี่ยนล้อรถแล้วก็สิมาเติมลมรถค่ะพี่น้อง มาเบิ่งถังรถเฮาเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ถังนี่แม่นบ่ ถังนี่บ่แม่นพี่น้อง โอ้ย เบิ่งผิด โอ้ย อันนี้มันเป็นถังล้างรถ <laughs> ขออภัย ขออภัยค่ะ ตรงนี้ค่ะพี่น้อง ตรงนี้ ตรงที่มันเขียนว่า Luft เนี่ย คือเป็นถัง คือเป็นเติมลมซี้นะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกัน แล้วคุณสามีเนี่ยเพิ่นจำบ่ได้นะว่าล้อหน้าล้อหลังเติมเท่าใดจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยมาเบิ่งในสมุด ในคู่มือจั่งซี้นะพี่น้อง ในคู่มือนี่ก็บอกว่าล้อหน้านี่อยู่ประมาณ 2.50 ค่ะพี่น้อง ล้อหลังนี่ก็ 1.90 ค่ะ นั่นล่ะ อันนี้เพิ่นก็เบิ่งก่อนที่ว่าสิไปเช็คจั่งซี้นะ เพื่อความชัวร์ เพื่อความแน่ใจ เพราะว่าขี่รถมันก็ต้องเช็คทุกอย่างเนาะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยจั่งซี้นะ นั่นล่ะ อันนี้ให้เบิ่งอันอิหยังเกาะ นี่ให้เบิ่งป้ายปั๊มเชล แล้วก็น้ำมันถูกๆ พี่น้อง คนก็เติมน้ำมันอยู่จั่งซี้นะ นี่ล้อหน้า 2.10 พี่น้อง ข้อยจำบ่ได้ ล้อหน้า 2.10 แล้วก็ล้อหน้า เพิ่นเติมล้อหน้าตอนนี้ ตอนนี้เสียงรถสิดังเลยเด้อค่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยปิดเสียงเอาจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยมาเว้าให้ฟังจั่งซี้นะ เดี๋ยวพอมันได้ 2.10 มันสิดังปิ๊บปิ๊บพี่น้อง มันสิดังบอกเฮาดอก เพราะว่าเฮาก็ตั้งค่าไว้แล้วจั่งซี้นะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังขึ้นมาอยู่ แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง พอเห็นบ่ มันดังปิ๊บล่ะ ดังเสร็จแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เฮาก็เช็คสภาพรถเนาะ เช็คล้อลมซี้นะพี่น้อง เพราะว่าอันข่อยขี่ข่อยก็บ่เคยได้เช็คจั่งซี้แหม แล้วก็คุณสาเพิ่นก็หยุดงานมาเป็นเดือน โดนกักโตนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยมาเช็คมาอิหยังให้จั่งซี้นะ แต่ว่าอันสิพากันไปเบิ่งขอบ ขอบนี่มันแตกพี่น้อง เพราะว่าคุณสามีข่อยเพิ่นงัดนะ มันก็เลยแตก บัดนี้ว่าสิไปซื้อ ว่าสิไปหาเบิ่ง มันบ่มี ก็เลยเอาขี่จั่งซี้ไปก่อนเฒ่าซั้นดอก รอเปลี่ยนรถทีเดียวโลดจั่งซี้นะ <laughs> ข่อยบอกเพิ่นรอ บ่ต้องซื้อดอกเฒ่า รอเปลี่ยนรถทีเดียวโลดซั้นเนาะ รถคันนี้ขี่มา 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง ก็ขี่สมบุกสมบันเนาะ รถคันนี้คือใช้งานแบบว่า ใช้งานแบบ ใช้ถูก ใช้อิหยังเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ใช้แบบสมบุกสมบันน่ะ ใช้ไปทั้งวัด ไปทั้งอันเฮ็ดงานซี้นะ ไปสารทุกข์ทุกข์ดิบ ไปได้ทั่วทีปพี่น้อง บัดนี้ล้อหลังเนาะล้อหลังนี่ก็เติม 1.90 ค่ะพี่น้อง 1.90 เพราะว่าถ้าเกิด คนที่เก่งเรื่องรถเนี่ยก็สิอธิบายถูกแต่พี่น้องเนาะเพราะว่าข่อยก็ ผู้พักลักจำเอาจั่งซี้นะข่อยเรียนมาข่อยก็เอาไก่แลกออก <laughs> เรียนอันขับขี่มานะ <laughs> เออเช็คเขาให้เช็คเบิดแล้วพี่น้องแต่ว่าข่อยเช็คบ่เป็นน่ะนะ <laughs> เออข่อยก็ได้คุณสามีเนี่ยล่ะมาซอยพี่น้องนี่พอมันเสร็จแล้วมันก็ดังตึ๊ดตึ๊ดเห็นบ่190จบข่าวจั่งซี้นะ แล้วเพิ่นก็ไปอีกล้อหนึ่งเพิ่นบอกว่าอันมึงไปเบิ่ง ความดังดูฉันบ่ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นให้ข่อยมาเบิ่งอันอีกทางหนึ่งซี้นะ เนี่ย170 180 190แล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วเออนั่นล่ะ นั่นล่ะ อันนี้พอเช็คแล้วเราก็สิไปต่อค่ะพี่น้องสิพากันไปล้างรถต่อค่ะ พี่น้องไปเบิ่งล้างรถแต่ว่าล้างรถข่อยเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วข่อยก็ได้คุณชายมาข่อยก็เลยพาเฮ็ดอีกรอบเนาะพี่น้อง
ไปต่อค่ะ ล้างรถนะคะ ป้ายหน้าค่ะ
Som skal holde lige
เออ Hvordan du kom ud
เฮาสิไปล้างรถค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งล้างรถ แต่เขาบ่ให้ถ่ายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้แอบถ่ายให้เบิ่ง
ตรงนี้เห็นว่าเขาสิมาดูดฝุ่นสินะเฮาสิขี่เข้าไปตรงนี้แล้วเฮาสิไปจ่ายเงินพี่น้อง เดี๋ยวพาเขาไปจ่าย นี่ไง
Skål, skål, tegn.
Bare tage standard. Eller det ved jeg ikke. Skal vi det?
Jeg ved ikke, hvad er forskel på en standard og en
Det ved jeg ikke. Basic eller? นี่แล้วเฮา ก็สิจ่ายเงินพี่น้อง
Til Hjemmo, Danmarks bedste bilvask. Tryk start for at fortsætte.
Hvor til det der?
Ønsker du at opgradere din bilvask? Tryk opgrader, ellers gå til betaling.
บอกสามารถจ่ายเงินสดได้พี่น้อง จ่ายเงินสดจ่าย kort dankort ก็ได้จังซี่นะ Du tager standard.
Ja.
Standard 60 โครน พี่น้อง
Vi er nu klar til at vaske din bil.
Yes.
Kør frem mod vaskehallen og følg personalets anvisninger.
Yes อะ มาจอดตรงนี้ เพิ่นสิมีเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นสิมีแบบว่า เด็กปั๊ม เด็กปั๊มเพิ่นสิ ถูข้างหน้ารถให้เฮาจั่งซี้นะ เห็นบ่ เพิ่นสิถูข้างหน้ารถให้เฮาจั่งซี้จั่งซี้นะนี่จั่งซี้ อันนี้ให้เบิ่งแต่รถคันอื่นก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งรถของเฮาจั่งซี้นะ เพิ่นสีดฟองน้ำแล้วพี่น้อง เพิ่นสีดฟองน้ำ เพิ่นสีดฟอง เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาขัดได้บัดนี้ เพิ่นสีดฟองให้รอบรถเลยจั่งซี้นะ มาเพิ่นก็ไม้ถูๆจั่งซี้นะ ที่จริงถ้าข่อยดับเครื่องเดี๋ยวข่อยยกออกพี่น้องพ่อใหญ่นี่เลาบ่ยอมดับเครื่องนะ มันก็สิแล่นไปจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศล้อ แต่ตรงนี้ล้อเห็นบ่มันก็หมุนไป ทำงาน นั่งอยู่ในรถนี่ล่ะ ฝนตกนี่พี่น้องมึงติล่ะ ลงไปได้นะ เห็นบ่ที่มันปิ๊บๆเนี่ย standard basic standard แล้วก็ complete แล้วก็อิหยังขึ้นไปจั่งซี้นะแล้วแต่ราคาค่ะพี่น้อง พวกข้อยจ่ายแค่ standard ก็พอแล้ว basic นี่มันอาจสิล้างแบบบ่ได้เป่าแต่ว่า standard มันสิจ่ายเป่าจั่งซี้นะ อันนี้คือเป่าแห้งพี่น้อง เป่าแห้ง เป่ามันแห้งเป่าน้ำออกอะนะ เป่าน้ำออกเพิ่นก็สิออก เพิ่นก็สิ ไหลไปหลังรถจั่งซี้นะ เดี๋ยวมันสิขึ้นเขียวแป๊บนึง น่าเขียวแล้วไปเลยค่ะ นี่เบิ่งบริเวณที่ว่าเราสิมาดูดฝุ่นมันสิเป็นช่องๆแต่ว่าตอนนี้บางช่องมันก็ปิดใช้บริการเพราะว่ามันเสียจั่งซี้นะ อันนี้ข้อยเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วล่ะพี่น้องมาถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกรอบเนาะ ข้อยสิเช็ดกระจกรถพี่น้องกระจกรถข้อยเนาะ อันข้อยสิเอาอันผ้ากับไอ้นี่มาเช็ดกระจกรถนำซี้นี่ ข้อยเอาอัน แนวเช็ดกระจกน่ะมาซี้นะนี่ แล้วข้อยสิใช้ผ้าข้อยนี่ล่ะ ผ้าอันนี้ค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะแม่นเห็นบ่ สามีซอยดูดฝุ่นเด้อบัดนี้ Du må godt have ting ud eller sammen, eller hvad? เนี่ยพี่น้องใส่อันแสงมันสิออกมาเพราะว่าข่อยเอาอันผ้าอันเนี้ยนะเช็ดนะ ข่อยเอาผ้าเปียกเช็ดพี่น้องมันก็เลย เป็นคราบ
แผนกซอยข่อยพุ่นพี่น้อง ดูดฝุ่นแล้วก็จบข่อยนั่นล่ะ ตะแดงพี่น้อง มาเสร็จข้างหลังได้บัดนี้ ตรงนี้เราก็ต้องเช็ดเนาะนี่ แม่นเบิดค่ะพี่น้องนี่ คิดฮอดแอลฟ่าแอลฟ่านางงามมาซอยแม่เด้อนี่ แอลฟ่ามาซอยคุณแม่เด้อนี่พี่น้อง นี่เราดูดเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เราดูดเสร็จแล้วรถมันก็จะเป็นลักษณะแบบสะอาดสะอ้านจังซี่เห็นบ่ สะอาดค่ะพี่น้อง ห่วย สะอาดเรียบร้อยค่ะพี่น้องเห็นบ่ เอาดูดฝุ่นเรียบร้อย ไปเฒ่าไปต่อไปนะ สิไปรับลูกโรงเรียนได้บัดนี้ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องภารกิจสองแม่ลูกไอ้สองอัน สองสามีภรรยา บัดนี้ได้เวลาไปหับ ลูกสาวค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะไปหับลูกสาวกันเลยค่ะบ่พี่น้องกระจกใสเลยนี่ ใสติงลิงตะกี้ว่าเงามืดแต่อีหยังดอกนี่ ตอนนี้ใสเรียบร้อยสว่างค่ะเห็นชัดเจนค่ะพี่น้องตะกี้จะอีหยังดอกอึกกึอึกกึอยู่ เพราะว่าอันฝุ่นเนาะฝุ่นหิมะฝุ่นอีหยังแรงสินะฝุ่นหิมะฝุ่นฝนตกแรงสินะอันนี้ก็แจ้งสว่างแหละพี่น้องนี่เห็นบ่ข่อยขัด ข่อยเอากระจกขัดเห็นบ่แจ้งใสสว่างสินะ